นายคะ ถ้าคันหัวขนาดนี้หนูว่านายสระผมเถอะค่ะ
ไปหาแชมพูมาดิเก่งจริงหามาได้ปะล่ะไลโอเท่านั้นนะยี่ห้ออื่นไม่เอานะเอาไปวิ่งไปมันหาได้เหรอฮะไปไหน
วิ่งไปหาไลโอให้นายแป๊บ
คันมากอะดูดีเหนียวหนึบเลยอะ
แล้วสระผมอย่างนี้เลยเหรอครับ
ภาษาอย่างเงี้ยแหละบ้านๆโอ้ยมา นี่สีสวยปะล่ะ คือจริงๆเนี่ยนะที่เลือกใช้ไลโอเนี่ยคือต้องบอกงี้นะว่าคือได้มาฟรี แล้วเอาจริงตอนใช้แรกๆก็ไม่ได้คิดว่ามันดีหรอกเฮ้ยใช้ไปใช้มามันดีว่ะติดใจเลยอะคุณผู้ชมค่ะเพราะว่าเวลาเราทำงานแบบแดดออกอย่างเงี้ยใช่ป่ะหัวมันก็จะเหนียวเหนียวแล้วมันก็จะคัน คือตัวเนี้ยมันช่วยลดอาการคันอาการแพ้แล้วก็ทำให้รากผมแข็งแรงกระตุ้นให้ผมอ่ะมันเกิดใหม่ได้เร็วขึ้นคือหนิงมีปัญหาเรื่องผมนะเอาจริงๆก็คือบอกตรงก็ต้องต่อผมละเพราะว่ามันมีปัญหาจริงๆท้ายที่สุดเนี่ยนะสิ่งที่ดีที่สุดคือเราต้องหาแชมพูที่ดีครีมนวดที่ดีล้างออกก่อนครั้งแรก คือเอาจริงๆนะที่ชอบไลโอเนี่ยประเด็นคือเวลาเราจะใช้แบบว่าพวกยาสระผมหรือว่าครีมนวดผมอะไรก็แล้วแต่ต้องหาแบบพวกที่ปลอดภัยไม่มีแอลกอฮอล์ไม่มีพาราเบนไม่มีสารเคมีอันเนี้ย work มากอันเนี้ยเป็นสารสกัดจากธรรมชาติเนี่ยอันเนี้ยเราไม่ได้แบบว่ามาขายสินค้านะบังเอิญว่า เราคันหัวอันเนี้ยนะปราศจากสาร SLS ด้วย
SLS คืออะไรอะคะป้าเนี่ย
SLS มันเป็นสารที่ใช้ในการทำความสะอาดผมแล้วทำให้ผมเกิดการแพ้ง่ายเกิดการระคายเคืองไงแล้วก็เกิดผมร่วงอะไรอย่างนี้อ่ะเสร็จละสะอาดละ
แม่คะ ทำอะไรมาคะ
แต่ผมคันหัวก็มันดูดีถ่ายตากแดดนะแล้วเมื่อคืนไม่ได้สระไงแล้วมันคันหัวแล้วมันก็หงุดหงิดอ่ะ นี่อีกตัวหนึ่งโทนิกก็ใช้ง่ายมาก เราชอบมากหัวแบบเนี้ยหัวอย่างเงี้ยเวลาฉีดอ่ะมันแบบเนี่ยเอาไว้ใกล้ๆแล้วมันจะกระจายไปแล้วมันไม่เหนียว
แม่ใส่เยอะอย่างนี้มันจะผมมันจะมันไหมคะ
ไหมโทนิกอะเหรอ
เนี่ยใช่
อันเนี้ยคือสาเหตุที่ทำไมเลือกของไลโอเพราะว่าคนอ่ะบอกว่าเวลาใส่อีโทนิกหรือไอ้พวกอยากจะปลูกผมอย่างเงี้ยแล้วมันจะมันของไลโอไม่มัน
งั้นต้องขยี้ใช่ไหม
ใช่แล้วหนูก็ต้องขยี้ไม่มันไม่มันอันนี้บอกเลย
โอ้แต่มันก็ซึมเร็วอยู่นะ
บางๆ ซึมเร็วซึมเร็วกลิ่นดีด้วยโอ้ยค่อยหายหงุดหงิดหน่อยแต่ที่คันหัวมากแล้วอีกอย่างหนึ่งนะข้อดีของครีมนวดไลโออ่ะเวลาเราใช้เสร็จอ่ะเวลาเราหวีอะไรเงี้ยผมเราจะไม่พันกันด้วย
อืม
ผมมันจะลื่นปื๊ดลื่นปื๊ดแบบว่าสลวยสวยเก๋
เนี่ยง่ายเลยล่ะหวีง่าย
ใช่ป่ะมันหวีง่ายเพราะว่า
ใช่
คือเวลาเราสระผมมาบางคนบอกว่าเฮ้ยครีมนวดไม่จำเป็นต้องใช้คือหรือว่าถ้าใช้ให้ใช้เฉพาะแค่ปลายผมเนี้ยแต่ของไลโอมันใช้ได้ตั้งแต่หนังศีรษะ
ตั้งแต่หัวเลยเพราะปกติมันจะแบบบางคนบางตอนนี้ก็แบบตรงปลายถ้าเกิดลงตรงนี้คือผมมันจะมันไงแต่นี่ไม่มัน
ใช่ ถึงปลาย ใช่แต่อันเนี้ยไม่มันแล้วก็ครีมนวดเขาก็ดีเพราะใช้แล้วเวลาเราหวีอ่ะผมมันก็จะไม่พันกันไง
ใช่ไม่มัน ใช่ไม่มันนี่ไงได้ง่ายอยู่
กดหาพี่หนุ่มกรรชัยดีกว่า หาโปรโมชั่นให้คุณผู้ชมดีกว่า ถ้าพี่หนุ่มไม่รับหนิงจะจัดโปรเอง ไม่รับแน่เลยเข้ารายการอยู่ปะวะพูดมาขนาดนี้แล้วเชื่อว่าทุกคนอยากได้แล้วบอกเลยว่าโปรโมชั่นนี้จัดเองเพราะคุณหนุ่มกรรชัยไม่รับโทรศัพท์เอาแบบนี้แล้วกันสิ่งสำคัญที่สุดคือเราต้องมีโทนิกเพราะตัวนี้เนี่ยช่วยลดการหลุดร่วงของเส้นผมให้รากผมแข็งแรงกระตุ้นการเกิดผมใหม่ตัวนี้จำเป็นที่สุดที่ต้องใช้แต่ต้องใช้กันเป็นเซ็ตก็ดีเอาเป็นว่าซื้ออันนี้1ขวด แถมอันนี้แชมพูอีก2แล้วก็แถมครีมนวดอีก1เท่ากับก็จะได้ โทนิก1แชมพู2ครีมนวด1เราให้เป็นโปรโมชั่นทั้งหมดนี้เหลือเพียงแค่ 1,980 บาท รีบจัดไปเลยค่ะตัวแทนจำหน่ายทั่วประเทศ เพราะว่าตะกี้เนี่ยเราอยู่กองถ่ายขนาดเราอยู่ปทุมอ่ะยังมีตัวแทนเลยซื้อให้ตัวแทนเอามาส่งจัดไปเลยค่ะ รีบๆซื้อก่อนที่คุณกรรชัยจะรู้เรื่องนะคะเพราะถ้าเขารู้เรื่องแล้วเขาด่าแน่โปรโมชั่นนี้ 1,980 บาทเท่านั้นนะคะโทนิก1แชมพู2ครีมนวดอีก1หารูปเซ็ตพกพามาแปะให้เขาหน่อยตรงนี้เลยค่ะ990 บาทค่ะจัดไปเลยค่ะ แล้วหนูก็โทรหาพี่แล้วพี่ก็ไม่รับหนูเลยจัดโปรโมชั่นแบบลดเยอะๆให้ลูกค้าไปเลยนะแต่หนูจัดโปรโมชั่นไปแล้วหนูแค่โทรบอกพี่เท่านั้นแหละว่าเดี๋ยวถ้ามีใคร
แล้วโปรโมชั่นอะไร
โปรโมชั่นซื้อโทนิก1แถมแชมพู2แถมครีมนวด1
ก็ได้อยู่นะ
ก็ได้อยู่นะฮะพี่หนุ่มอนุญาตละโอเค
แล้วอันนี้คือหนิงจัดเองเหรอ
ก็พี่ไม่รับโทรศัพท์หนูหนูก็จัดโปรโมชั่นไปแล้วหนูถ่ายไปเรียบร้อยแล้ว
เฮ้ยเดี๋ยวดิเดี๋ยวพี่ต้องไปถามคุยกับ partner ก่อนดิ
ไม่เป็นไรหนูจัดไปเรียบร้อยแล้วยังไงก็ต้องราคาเนี้ยแหละโอเค
เหี้ยแล้วแหละ <laughs> เออ
โทนิก1แชมพู2ครีมนวด1นะโอเคจบ 1,980 บาท
นี่กี่ชุดเนี่ยกี่ชุด
ใครซื้อก็ให้หมดเลยลดแลกแจกแถมไปพี่หนุ่มกรรชัยรวยแล้ว
เฮ้ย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 เดี๋ยวดิเดี๋ยวดิ
ไปละเท่านี้นะเห็นไหมเห็นไหมตกลงตามนั้นเลยนะแล้วก็เซตมินิ990
เดี๋ยวดิ เดี๋ยวดิ
บาท
เดี๋ยวถ้าเกิดว่ามันถูกเกินไปเนี่ยนะมันจะกลายเป็นว่าแบบพวกตัวแทนเขาจะด่าเอานะ
เนี่ยให้ไปซื้อที่ตัวแทนจำหน่ายทั่วประเทศ
เฮียอะไรไง <laughs> เดี๋ยว โอเคนะโอเคนะ
ตามนั้นเลยพี่หนุ่ม
เดี๋ยว โทรไปบอกทางต้นสังกัดก่อนโอเคนะ
โอเคค่ะสวัสดีค่ะเห็นป่ะบอกแล้วเราทำกันแบบมัดมือชกเลยคุณผู้ชมกันรีบๆซื้อไปเลยนะโปรโมชั่นนี้เพราะว่าคุณหนุ่มกรรชัยบอกอ้าวเฮียแล้ว <laughs> เดี๋ยวรีบโทรไปบอกต้นสังกัดก่อนเพราะเขายังไม่ได้ปรึกษากับ partner เขานะ